เวลา test นะครับใช้แบตเตอรี่ test เนี่ยขั้วบวก เราต้องต่อเข้าขั้วบวกขั้วลบนี่เราก็จะจี้ไปที่ขั้วลบนะครับ ห้ามสลับสายเด็ดขาดนะครับห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าเราสลับขั้วเนี่ยมอเตอร์เสียได้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามา test กันเลย เอาขยับให้แน่นนะครับ นี่ปื๊ด นี่ อันนี้แรงมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลย ขี่ไปได้ปกตินะครับพอจอดปุ๊บสตาร์ทไม่ได้นะครับสตาร์ทมือไม่ได้เลยรุ่นนี้มันไม่มีสตาร์ทเท้านะครับสตาร์ทเท้าไม่มี จะเข็นสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องสตาร์ทมืออย่างเดียวทีนี้สตาร์ทมือไม่ได้เดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟมานะครับ ไฟมาอยู่เราจะ กดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ได้ยินเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็คมอเตอร์นะครับว่าไฟมาเลี้ยงที่มอเตอร์ไดสตาร์ทหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราจะ ใช้หลอดไฟตรวจเช็คนะครับ จะจิ้มไปที่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกของไดมอเตอร์ไดสตาร์ทแล้วเราก็จะกดสตาร์ทนะครับ1 2 3นี่ ไฟมานะครับ ไฟมาแต่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับเงียบกริบเลยนะครับกรณีแบบนี้ที่เจอบ่อยก็คือแปรงถ่านหมดนะครับแต่ว่าสำหรับรถยามาฮ่าเนี่ยเราแนะนำให้ทำการเปลี่ยนใหม่ยกลูกเลยนะครับไม่แนะนำให้เปลี่ยนแปรงถ่านนะครับถ้าเปลี่ยนแปรงถ่านปุ๊บเนี่ยแรงไม่พอนะครับแรงไม่พอเพราะว่า มอเตอร์ไดสตาร์ทของยามาฮ่าเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปรงถ่านแล้ว มันจะอืดนะครับสตาร์ทไม่ไหวต้องเปลี่ยนใหม่ยกลูกนะครับถึงจะสตาร์ทได้นะครับ มันไม่ทำงาน แปรงถ่านน่าจะหมดนะครับ แปรงถ่านหมดมันก็จะสตาร์ทไม่ได้นะครับเพื่อน นี่ออกมาแล้ว มอเตอร์มันเล็กนิดเดียวนะครับมอเตอร์มันไม่ได้ใหญ่เลย นี่ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามา test นะครับว่ามันทำงานหรือเปล่าอันนี้แบตมีไฟนะครับนี่มีไฟ ขั้วบวกต่อไปที่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกอันนี้ขั้วลบต่อไปที่โครง เงียบกริบนะครับ เงียบกริบไม่มีปฏิกิริยาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกมาดูนะครับว่า มันแปรงถ่านมันหมดจริงหรือเปล่านะครับ นี่โห เศษฝุ่นเต็มเลย นี่ แปรงถ่านเกลี้ยงนะครับไม่มีแล้ว นี่ครับแปรงถ่านหมดนะครับ ของถ้าเป็น Honda เนี่ยเราเปลี่ยนแปรงถ่านได้นะครับแต่ถ้าเป็น Yamaha เนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ยกลูกนะครับจบแน่นอน ถ้าเปลี่ยนเฉพาะแปรงถ่านไม่จบนะครับบางที มันแรงไม่พอนะครับ มันหมุนอยู่แต่ว่ามันแรงไม่พอมันจะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเลยครับตอนนี้เราก็ได้ของใหม่มาแล้วนะครับเหมือนกันเด๊ะนะครับ แนะนำนะครับสำหรับรถ Yamaha เนี่ยไดร์สตาร์ทมันเล็กนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปรงถ่านเนี่ยมันจะใช้ไม่ดีนะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่ยกลูกเลยจบแน่นอนนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ยกลูกนะครับ เวลา test นะครับใช้แบตเตอรี่ test เนี่ยขั้วบวก เราต้องต่อเข้าขั้วบวกขั้วลบนี่เราก็จะจี้ไปที่ขั้วลบนะครับ ห้ามสลับสายเด็ดขาดนะครับห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าเราสลับขั้วเนี่ยมอเตอร์เสียได้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามา test กันเลย เอาขยับให้แน่นนะครับ นี่ปื๊ด นี่ อันนี้แรงมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลย นะครับ เราก็จะลงวันที่ก่อน เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ สตาร์ท นี่ เสียงนิ่มมากนะครับเสียงนิ่มมากเลยนะครับ ลองอีกทีนะครับ สตาร์ท นี่ เวลาที่เราสตาร์ทเราอย่าเพิ่งเร่งนะครับเพราะว่าเราถอดบังโคลนออกอยู่เดี๋ยวเวลาที่เราเร่งปุ๊บเนี่ยล้อมันจะหมุนตีบังโคลนเราแตกได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ประกอบก็เรียบร้อยนะครับ